เรามาลุ้นกันในกล่องนี้มีอะไร น้ำหนักดี โชะ บรรจุไปด้วยหลวงปู่ทวด สามองค์ องค์แรก เตารีด ปั๊มซ้ำ จะซูมให้ดู ด้านหลัง ด้านหน้า ด้านที่สอง หลวงพ่อทวด นิรันตราย องค์นี้แปลกๆไหมครับ เพื่อนๆไม่เคยเห็น นี่เลย พระโค อุดกิ่งด้วย เดี๋ยวเขย่าดู โอเคครับ กิ่งดัง สาม องค์นี้เป็นเนื้อแร่ครับ หลวงพ่อทวดเนื้อแร่ องค์นี้น่าจะเป็นการแกะสลักหรือเปล่า อันนี้ปั๊มซ้ำนะ นี่ปั๊มซ้ำ วัดพระโค อันนี้เนื้อแร่